สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมพริกค่ะทุกคน พริกไอ้ต้นที่มีปัญหาเพลี้ยนะคะ ถ่ายอยู่บ่อยๆ แต่มาชมความดกของเขา ดกดีจริงๆเลย ดู ยอดละสามลูกก็มี นี่ค่ะ พริกพันธุ์นี้นะ ทำไมถึงสวยงามอย่างนี้เนาะ ดกเลย กินเป็นผักก็ได้นะ แต่อย่าเอาลูกแก่ละ <laughs> แต่อร่อย อร่อย กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่ กินกับต้มแหนม ต้นนี้ นี่อีกชั้นหนึ่ง เก็บกินทุกวัน นี่ก็เป็นต้นเล็กค่ะ กำลังเริ่มเหมือนกัน นี่เหมือนลูกพี่เลยนี่ อีกต้นจิ๋วๆนี่กำลังเริ่ม เศษอาหารยังไม่เอาดินมากลบ เศษอาหารสดๆเลยนะเนี่ย เปลือกมะนาว <coughs> มะเขือนี่ยังไม่มีลูกเลย เนี่ยเพิ่งจะมีดอกออกมา มะเขือยังไม่มีลูกนะ เก็บไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วนี่ เนี่ยเพิ่งจะมีดอก แต่ไม่ชอบมะเขือช่วงนี้ทำไมไม่รู้นี่ ยอดเขาจะมีหนอนเข้าไปเจาะตรงนี้แล้วก็เหี่ยวเฉาลง อันนี้ค่อยยังชั่วนิดนึง เห็นหายไปพักๆ กลับมา หนอนกินยอดมะเขือเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็น กลับมาพริกอีกแล้ว อ๋อ จะพามาดูมะระ อันนี้มะระขี้นก มะระขี้นกนี่ขึ้นเองนะเนี่ย เพราะต้นเขาเคยปลูกต้นเขาอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนนี่ แล้วลูกสุกเขาร่วงลงตรงนี้เนี่ย วันนั้นตัดตะไคร้ก็เลยเอาใบตะไคร้มา ไอ้ปกไอ้ตรงโคนต้นเขา ให้เขาขึ้นไป นี่กำลังมีดอกเยอะเลย เราก็คอยจับไอ้นี่เขาไปทางนู้น ลูกน่าจะติดดีเหมือนตัวแม่ไหม นี่มันเป็นลูกเหลนแล้วนี่ ลูกหลานแล้วนี่ เพราะว่าตอนแรกน่ะปลูกจริง ตอนสองไม่ได้ปลูกจริง เนี่ย จะดกไหม แล้วก็นี่ ลูกหนึ่งข้าง น่าจะดกอยู่นะ พันธุ์พื้นบ้านน่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น ผักคาวทองเยอะเลย กินวันละสี่ห้าใบ เป็นยา อุ้ย กุ้ยช่าย เป็น ยังไม่แก่ ดอกกุ้ยช่าย อันนั้นลงแล้วเนี่ย ผักนี้ยังไม่ติด ใบเหลืองๆ เดี๋ยวตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มจะมีดอกแล้ว มีแต่เกล็ดปลา <laughs> เอาเกล็ดปลามาลงตรงนี้ กำลังจะมีดอก สวยงามเลย วันนั้นได้ผักชีมา สวนที่หลานนี่ ผักชีลาว ก็เลยมาปักเหมือนพี่ต้อมนี่ เห็นไหม น่าจะติดแล้วนะเนี่ย นี่เราจะได้มีผักชีต้นแล้ว นี่โรสแมรี่ ถ้าไปจับเขาก็จะกลิ่นหอมๆ หอมๆ ใส่อกไก่ อันนี้ก็เป็นพริกอีกต้นหนึ่ง พริกรอบบ้านเลย อันนี้พริกพันธุ์อะไรไม่รู้นี่ นี่ พริกนี้ก็กำลังดกนะทุกคน นี่ กำลังมีดอกเยอะเลย นี่ลูกจะแบบนี้ นี่โหระพา โหระพาที่แต่ก่อนต้นงามงาม เดี๋ยวนี้ดู บุ้งกินยอด เดี๋ยวจะมาตัดออกให้หมด แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก แล้วตัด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 ออกให้หมด โอ้ย สวยงามมากเลย มากับผักสีเขียว ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่ดูเข้ามาติดตาม วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ